ท่ามกลางโลกที่ผันผวนและไม่แน่นอนครับเราจะรับมือกับมันยังไงครับในเชิงองค์กรก่อน
ผมคิดว่าก็ค่อยๆค่อยๆวิเคราะห์อะครับในโลกผันผวนไปนะฮะมันก็ อย่าไปตื่นตระหนกอย่าไปตัดสินใจเร็วค่อยๆดูไปว่าเราสามารถฝ่าฟันปัญหาไงนะครับเพราะว่าเชื่อว่าทุกครั้งที่มีปัญหาเองเนี่ยมีวิกฤตเองก็มีทางออกทุกครั้งอะนะครับวิกฤตเองก็คง ก็เป็นโอกาสอย่างหนึ่งนะครับก็อย่าไปถึงกับ รู้สึก หมดหวังนะฮะหมดแรงก็ต้องลุกขึ้นต่อสู้ต่อไปครับ
ในเชิงตัวบุคคลบ้างครับพี่มี คำแนะนำยังไงบ้าง
ก็ผมคิดว่าก็เป็นช่วงที่ทุกคนก็ต้อง มันเป็นการช่วงเปลี่ยนแปลงนะครับทุกอย่างก็มี transition ที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆปีทุกๆการปกครองทุกๆสมัยอะนะฮะก็เพียงแค่ก็พยายามใช้สติเยอะๆค่อยๆค่อยๆมองไปอย่าไปสิ้นหวังอย่าไปทดท้อนะครับแล้วก็อย่าไปตัดสินใจอะไรที่มันเร็วมากเกินไปนะครับ